จาน
สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน ไก่ทอดครับ ส้มหมูครับกับก้อยครับก้อยขมๆกลางซอย ลาบหมูครับ ลาบหมูกลางซอยครับ อันนี้ก้อยขมๆสามสิบบาททั้งนี้ครับ ถือว่าโอเคนะครับสามสิบบาทตำบักหุ่งแซ่บๆครับตำบักหุ่งคู่ที่ครับ มาเด้อมาเด้อผักกับกับมีซ้ำเห็นนะครับ เอามาแซ่บๆกันนะครับเด้อ
อืมบ่ได้กินโดนเขาว่าไงก้อยขม
สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ก้อยขมข้าวเหนียวร้อนๆครับไปเด้อไปเด้อนี่ครับข้าวเหนียวคืออยู่กลางซอยก้อยขมเบิ่นครับ กลางซอยสามสิบบาทถือว่าโอเคครับ กับส้มส้มหมูครับส้มหมู
โอ้ยังจืดอยู่ต้น
ปีกไก่มาเด้อมาเด้อแซ่บโอ้เขาไหมเขานี่ล่ะคิด คิดเลยคิดเขาเลย
เสียงเดียวล่ะร้านกลางซอยเขาเขา
อือหือมาครับอืมอือหือมาเด้อมาเด้อทำกัน
ครูเคยซ่อมเครื่องดูดฝุ่นบ่ดูดบ่ขึ้นไหม
หึ
มันดูดบ่ขึ้นไหม
ตามร้านพู้นแหล้ว
เครื่องติดทุกอย่างปกติอยู่แต่ดูดบ่ขึ้นอืมโอ้แซ่บกูบ่เค็มพร้อม
แต่มันตะดองต้องตังเพิ่นดองมื้อที่มาเนาะ
อืม
กรอบ
ฮะ
กรอบดี
บ่เผ็ด มันเลยบ่เข้ากันกับผักบาดนี้
บ่เผ็ดดิ
อืมมันก็เลยบ่เข้ากับกับผักแกล้มบ่เข้าบาดนี้
ใส่เกลือพริกหน่วยมันแล้วแต่จุดบ่พริก บางเที่ยก็เผ็ดบางเที่ยก็บ่เผ็ด
อืมเจ๊เข้ามาเถียว
บอกมันอยู่บ่
บอกอยู่ครับ จิบว่าล่อมผมไปพาบีบีซีนี่
เนี่ย
ไปตัดเลท
อืมคือบ่ชวนเฮาวะ
เอ้า
เฮาสิตัดอยู่อืม
สิตัดด้วยกันบ่ โอ้นั่นแหล้ว <laughs> ก็ครับมันสั่นกันไปนำกัน
เออ บอกมัน บอกกูตัดอยู่ ไปนำกัน คนสิตัดบ่ชวน
ตาย
มันสิโยกยังสิบ่
บ่มันจะมีสายเห็นบ่
ครับ
บัดนี้สายเวลามันหย่นลงเนี่ย
อ่ะฮะ
เวลามันขึ้นมันเกี่ยวกันน่ะ สนิมอ่ะ
เราจังไหนบัด
มันบ่ยืดสุดเด้
มันเกี่ยว
ไอ้เกี่ยวแล้วเนาะมันบ่มันบ่สุด รูปิดมันก็บ่มันก็บ่ เข้าใจบ่
เราต้องเฮ็ดจังไหนบัด
มันไปต่อเอาคือเก่านั่นแหล้ว
อืม
เอากดลงให้มันเด้งขึ้นไป ก็หยุด
พี่เต๋ แอร์เนี่ยแจ๋วเลยผมลองล้างดูแล้วที่บอกพี่อะ
ใช่ไหม ตามนั้นเลยสูตรนั้นเลย
ล้างง่ายมากเลยพี่ไม่ได้ล้างยากเลย หาช่างไม่ได้ที ก็แกะออกแล้วก็เอาที่ดูดฝุ่นนะดูด ดูดตรงออยเย็น
แต่มาลองลองเฮ็ดให้เบิ่งนี่
เห็นบ่บ่ค่อยถนัดแอร์แบบนี้ครับแอร์ผมใหญ่
นี่ มันคือง่ายง่ายมากกว่านะ มันบอกมาลองมึงเนี่ยมันบ่ถนัดแต่ว่า
อืม
แต่กางเกงนี่บ่ล่ะ
จับขาหลอกปั๊บเลยวะ
นี่ หามหาเก่งแล้วได้บ่เนาะนี่ตัวทางมัน
โอ้เก่งแตกดูด้วยนี่
ว่า เฮ้ยดากแตกแล้วว่า
มีตัวได้อีก
ไปทำไมเงาอย่างเงี้ย
คันนี้
เออ
โอ้โห
งูเหลือมเหรอ
ปานมาเปียกเนาะ
มิดโนมิดโน
มิโน่
งูเหลือม
มิดโนเนาะแก้แค้นเนาะเป็นต้น
ผมก็นึกว่ากางเกงลดน้ำหนักพี่ใส่แล้ว
ตัวตัวโปรดมีคนเอาไปเนาะ
ใส่มาแล้วเห็น
ซื้อมามีตัวเดียวเนาะสองศูนย์เดียวเนาะ ไม่กล้าของกันนี่เลย
ใช่เนาะ
แต่ก็เอาเลย สองตะกร้า
หึ
สองอาทิตย์ต้องก็จะซักผ้า
โอ้ย
รวบเลย รวมเลย
คำว่าเรียกพูนพี่พูนเลย
มันโม่ใส่แล้วไม่หมดไว้เลย กอง หล่น หวยอะไรได้นี่มัน โอ้แหนมคือส่งเลยโอ้แต่มือใด เนี่ย
เพื่อน
ว่าครับเอารีโมทนะ
เราจะไม่ไม่รู้ ไหน
เสียงแล้ว เดี๋ยวกดเองอะไรครับ
พอไหม
พอแล้วครับ
เพลงอะไร
พอไหม
ครับ
ไม่รู้พี่ กดมาก็เจอเลย
เวลาไปดูเห็นในตีน
ฮะ
มามันหล่น ปิดปิดบ่ผมปิดถนน
ปิดดิ
พี่ตีเติมไหมเนี่ยพี่
เติมเลย
รอบเอาสักแก้วไหม
เดี๋ยว
บัวหวยหาบอก พระเจ้าไล่สดอยู่ บ่ได้แล้วนี่ครับบ่ผ่านแล้วบ่ผ่าน คิว ซี แล้วนี่ดอกนี่
ผ่านผ่านผ่านไม่ได้ยินเหรอ
ผ่านยังไง
ยินหมดละ
ฮะ
บอกปานนั้น
เขาดูไม่ถึงนี่แล้วดิ
ผมโมโหเนาะ
พี่ไล่สดอยู่ไงแบบบอก
อืมลิ้นนำโคกเลยเนี่ย
ไก่เหมือนไก่นานละ
อืม
หึ
หึ
ไก่แบบไก่อะไรขึ้นเหรอ
ไก่นา ไก่ตลาดแล้วครับ
แค่คนเดียวป่ะ ก้อย
พูดไง
ก้อยเขาท่าเลย
ไปเสียบห้าลังมือ เนื้อบ่กินโดน
นานไหมครับเนี่ย
บ่เสียบผมดีได้บุญ
ชูรสหมด
แต่นั้นโอ้ต้องไอ้แกงอ่อมต้องแกงอ่อมแล้ว
ผงผงชูรสหมด
ปูหน้าสดๆเล่นดีนี่ ปูหน้าสดๆเล่นดินี่
อืม
เราต้องดองใหม่ๆมันเข้มจ่อย
ยังไม่เค็มเลยพี่
แล้วทำเค็มแล้วไม่
ยังจืด
ฮะ
ทำเค็มแล้วไม่กิน
ยังไม่เต็ม จืดๆอยู่
จืดอยู่เลยพี่ผมซัดไปแล้ว
กระดองมือกูมา
อืม
เอ้า
เนี่ยเหรอของหมักเลยนี่
กูเชื่ออีก กระตั้งมันดองมือสิมา
เอาฟุก พูดแล้ว
โอ้พอดีนี่ เบิดพอดีครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะสวัสดีครับ